สวัสดีจ้าพี่น้อง เออแม่นอยู่ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านประสานแจ้ง กินอิหยังปู
หมกปลา หมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาใส่วุ้นเส้น
มีผักใส่ด้วย
เนี่ยมึงดูพ่อ นี่ปังหมกไข่ปลา ปลาอิหยังอันนี้
ปลาทราย
ปลาทรายพี่น้อง ปู
มากินข้าว
<laughs> รอเลย ยาตัดผมให้ <laughs> ยาตื่นว่ายาตัดผมให้
มา มา
หมกปลาทราย
มาไม่เท่า
บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง คนงานบ่ได้มาเฮ็ดงานเนาะ ก็จักสิอัปเดตอีหยัง พักยาวเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหน้าฝนนำ เพราะว่าเขาลงสีแล้วแล้วบ่แม่ หรือว่าสิได้อันนี้อีก สิได้ย้ำสีอีก แต่ว่าถ้าฝนออกก่อนพี่น้อง
ฝนออกขาดเลยพุ้นละ ประมาณว่าเดือนหน้าพุ้นละจั่งสิเริ่ม
ประมาณนู้น แล้วก็แม่ๆ บางคนถามว่า
สวัสดีค่ะ
อาแคทได้อันมื้อขึ้นเฮือนมื้อใดบอกแหน่เด้อ ว่าซั่น กะเดี๋ยวฮอดได้มื้อใดได้แค่สิแจ้งพี่น้องใน YouTube ในคลิปนี่ล่ะว่า
มันน่าว่าหลังออกพรรษาพุ้นละ จักมื้อใด แต่ว่าออกพรรษาพุ้นละ
หลังออกพรรษาแล้วพี่น้องก็รอลุ้นกันว่าสิเป็นมื้อใด แต่เดี๋ยวสิแคทก็สิแจ้งเนิ่นๆ อยู่เพื่อแบบมีแม่ๆ อยาก
ผู้ใดอยากมา
แม่น แม่ๆ FC อยากมาเบิ่งมาฮ่วมมาหยังนำ
กับวิธีขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้าน
ง่ายๆ
เอาง่ายๆ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนพี่น้อง แล้วก็อีกเทื่อนึงเขาเอิ้นว่าหยัง
เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญบ้านแม่นบ่
เฮ็ดบุญบ้านกับพุ้นละ มันน่ะปิดวงปีหน้า
ก็ขึ้นเอาฤกษ์เอาชัยซะก่อน เอาฤกษ์สะดวกสบายสบาย บ่ต้องไปคิดอีหยังหลาย
ก็คิดหลายพร้อม แต่มันน่าว่าเอาออกพรรษาก่อนแม่ ให้ออกพรรษาก่อน มันน่าเพิ่นเก็บเงินซื้อของเข้าเฮือนก่อน
ค่ะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีแฮงๆ ลมเย็นวอยๆ บ่ได้พากันไปอิหยังมื้อนี้ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะมื้อนี้ พุ้นน่ะ พุ้น เย็นเย็นพี่น้อง แบบเป็นลม เป็นลมเย็น อากาศเย็นคือจั่งหน้าหนาวนี่ล่ะ ก็บ่เป็นหยังดอก เบิ่งหน่อไม้ไหม เกิดเร็วหลายจนบ่ทัน จนย่าเอาไปเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดหน่อไม้ถุง เฮ็ดหัวแต่เฮ็ดส่ำนี้เห็นบ่แม่ นี่พี่น้อง เอาไว้เฮ็ดไว้กินแน่ แล้วก็เฮ็ดไว้ฝากแม่ๆ FC นำแน่ เพื่อเพิ่นมาจั่งซี้เนาะ
หน่อไม้ส้มก็ส้มแล้ว อาทิตย์หนึ่ง
คือจั่งแม่ทอง คุณครูแมวเหมียวหรือต่างๆ เนาะ แม่ๆ ต่างๆ ที่เพิ่นมาก็ได้หน่อไม้จากกอนี่ล่ะพี่น้อง
แมวเหมียวเพิ่นก็สิบ่ได้ คุณครูแมวเหมียวเพิ่นไปซื้อดิน เพิ่นมีหน่อไม้แล้ว เพิ่นเฮ็ด
แม่น ครูแมวเหมียวเพิ่นหน่อไม้หลายกว่าเฮาแล้วบัดนี้ <laughs> พี่น้องเบิ่ง แคทพามาเบิ่งอันนี้ เนี่ย หมก ย่าเพิ่นเฮ็ดหมกปลา หมกปลาทราย ปลาทราย มื้อนี้ก็ได้ โอ้ นี่เอากุญแจมาอยู่เนาะ แต่ว่าสิบ่ได้พาพี่น้องเข้าเบิ่งข้างในดอก แต่ว่าเหมือนเห็นพ่อปอเพิ่นไปเทปูนอยู่หม่องอันนั้นบ่แม่ หลังห้องน้ำบ่ ช่างอ้นบ่ เฮ็ดแล้วเหรอบ่ เอาคือไปเฮ็ดไอ้อ้นซะ โอ้ สงสัย อ๋อ มื้อนี้ไอ้ช่างอ้นมาอยู่ พี่น้อง นึกว่าบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดมื้อนี้ ช่างอ้นมา แต่ว่ามาเฮ็ดเก็บรายละเอียด มาใส่อิหยังก็ ใส่หินกาบข้างๆ บันได คือตัวนี้พี่น้อง ข้างๆ เดี๋ยวแคทสิพาไปเบิ่งว่าช่างอ้นเพิ่นเฮ็ดอิหยังตรงใด มื้อเช้านี้แคทย่างมาทางนี้ ก็เลยเห็นปูนใหม่ๆ ใหม่ๆ ก็นึกว่าพ่อปอเพิ่นมาเทอ้อมไว้ ก็เป็นช่างอ้นนะพี่น้อง ก็คือทางนอกนี่อาจจะได้เทออกเบิดเลยล่ะนี่พี่น้อง แต่ว่าก็ในภายภาคหน้าพุ้นละ อ๋อ นี่ดิ เอาฝั่งนี้ ต้องรอถามช่างอ้นว่าสิได้ใส่หินกาบบ่ อาจจะบ่ได้ใส่ แคทว่า อ้ายอาจจะฉาบ ฉาบแล้วก็ทาสีเอา ให้มันคือกันกับอันนี้ ตัวนี้ แค่สิพาไปเบิ่งพ่อปอเพิ่นซื้อรถใหม่ แม่นเสียงรถพ่อปอมาบ่ เดี๋ยวแค่สิพาไปเบิ่งว่า เดี๋ยวสิพาไปถามว่าซื้อจักบาทนะพี่น้องค่ะ แล่นดีๆ <laughs> สมทรงขนาด <laughs> เอ๊ะ <laughs> รถบ่พอขี่นะพี่น้อง เพราะว่าอีกคันหนึ่งเอาไปให้น้องมานะใส่ระหว่างเดินทาง มาที่นี่มันละมีรุ่นน้องพ่อปอนี่นะมาถามขายให้ ซื้อจักบาทดีพ่อปอ
1,000
ปื๊ด พี่น้อง บ่น่าเชื่อ เอา อันนี้มัน โอ้ อันนี้มันออกจังซี่บ่
มันบ่มีอันนี้ ดัดแปลงเอา
บ่
ไปขี่ ป้า ด้วย
เออ เดี๋ยว แม่ ไอ้อิหยังก็ พ่อปอซื้อมาดัดแปลง มันเป็นอิหยังแน่นี่ คาบูเสียซื่อๆ ซื้อมา 1,000 พี่น้อง แค่คาบูเสีย พ่อปอกะมาเฮ็ดมาดัดแปลงเอา เบรกก็บ่มีมั้งทีแรก เบรกก็บ่มี พ่อปอเพิ่นก็มาแต่งมาดัดแปลงเอาพี่น้อง โอ้ย 1,000 พอซื้อ พ่อปอหัวจะไปเอามาเฮ็ด ไปซื้อเมื่อวานนี้บ่ ไปซื้อเมื่อวานนี้หรือเมื่อวานก่อน ประมาณนี้ แล้วก็มาเฮ็ดเมื่อวานนี้เบิดมื้อ นำรถคันนี้ ซื้อ 1,000 พี่น้อง สไตล์คล้ายๆ รถอีแหบ รถพ่วง รถไอ้ตัวสามล้อของซุมแคทน่ะนะ ที่น้องมานะขี่แก่ลำโพงอะ แต่ว่าอันนี้แฮงกว่า เพราะว่าตัวนั้นมันเบิดแฮงแล้วเนาะ 1,000 พี่น้อง เขาเจ้าไปบอกเขา ป๊าด เขาว่าพอเอาตัว ส่ำนี้เขาเจ้าขายนี่ น่าจะประมาณ 4-5 พันนะรุ่นนี้ว่าซั่น แต่แค่ก็ว่ามันถืกอีหลีเด้ 1,000 เพราะว่ามันขี่ได้ มันเสียแค่อิหยังเกาะ คาบูมันบ่ เอามาซ่อมมาเฮ็ดมาหยังเอา ใครอยู่พ่อปอเราก็พอเฮ็ดได้นำแนวจั่งซี้อยู่ พ่อปอนี่เป็นคนแบบ พวกรถ พวกลำโพง พวกอิหยังนี่ ลาวเฮ็ดเป็น ลาวแต่ง ลาวหยังเป็นไหม อิหยัง ส้มอิหยัง
ส้มปลาตองกาย
ปลาตองกาย สิไปใส่ คือแบกติ๊บข้าวคือแท้
มาขอข้าวเนี่ย
มาขอข้าว โอ้ ตายอีดูสาดพี่ดอก มาขอข้าว <laughs> สั่น
เอาเว้ย
เขา สั่นแล้วพี่น้อง ใส่คลิปนี้แค่ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพอกัน โอ้ อ้าว ปะโปรโมทให้ยายก่อนจะเข้า ไปหมก โอ้ย อิหยังเกาะ ปลาตองกาย
ปลาตองกาย ย่าเฮ็ดถุงละ 50 บาท ห้าห่อ แซ่บแซ่บ
เอาไป เดี๋ยวเอาไปวางขายร้านป้ายุ่นดิ
ไปเลาะขาย ได้ขายสองถุงแล้ว
บ่
มันได้ออกบ้านอยู่
เอาไปวางขายอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นดิ
เออ เดี๋ยวแม่จะไปตั้งไว้อะ
ย่าเพิ่นซื้อปลาตองกาย กับตัวที่ปูใส่ได้บ่
ซื้อนำแน่กับปูใส่นำมื้อละสองตัว
แล้วก็มาคั่วมาฟัก นี่เห็ด
เมนู เนาะพี่น้อง เลาะบ้านเฮ็ดกินนำ แล้วก็เหลือก็เอาไปขาย
จ้า หลักๆก็คือเฮ็ดกินนี่แหละพี่น้อง มันหลายๆก็แบ่งไปขาย ขายบ่เบิดก็เอากลับมาไว้กิน สำหรับพี่น้องในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า